สวัสดีครับบ่าวจิ้นจากช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ พอดีบ่าวจิ้นนะครับ ลงมาเฮ็ดสนามฟุตบอลนะครับ กับกลุ่มเยาวชนบ้านน้อมเกล้านะครับ นี่นะครับกำลังเฮ็ดอยู่นะครับ พอดีสนามมันเปียกนะครับ สนามมันเปียกแล้วก็ เส้นที่เฮ็ดไปนะครับ มันมันลบออกแล้วนะครับ ตอนแรกใส่ใส่เสือกฟางเฮ็ดนะครับ แต่เสือกฟางมัน มันบ่ดีนะครับ เวลาทุ่มแล้ว นักกีฬานะครับแล่นไปกะสิคอกเสือกฟางลมนะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ พอดีน้องๆเขาเฮ็ดอยู่นะครับ นี่นะครับกำลังเฮ็ดนะครับ อันนี้คือเส้นกลางนะครับนี่ครับ ผม เส้นกลางใส่ใส่สีนะครับ สีแล้วก็ใส่ ใส่ถังฉีดยานะครับฉีดยา ฉีดลงไปนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ นี่ก็คือสนาม สนามของ โรงเรียนบ้านน้อมเกล้านะครับ แล้วก็เยาวชนของบ้านน้อมเกล้านะครับใส่เป็น สนาม เหย้านะครับ นี่นะครับ กำลังเฮ็ดกรอบเขตโทษนะครับนี่ครับผม นี่มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะครับ นี่นะครับน้องปามนี่นะครับน้องปามครับผม นี่ครับสู้ๆครับผม <laughs> น้องปามเป็นผู้ เฮ็ดเส้นนะครับตีเส้นนี่คือเขตโทษนะครับ นี่คือสนามฟุตบอลเจ็ดคนนะครับ สนามฟุตบอลเจ็ดคนนะครับ เพราะว่าช่วงที่แล้วนะครับ ฝนตกนะครับ ฝนตกนี่ฝน เพิ่งหยุดไปนะครับ เป็น เพิ่งหยุดไปแล้วก็สนามก็ยังยังเปียกอยู่นะครับ ยังเปียกอยู่นะครับ นี่ก็ น้องนืดครับ ผมน้องนืดนี่ กองหน้าของเยาวชนน้อมเกล้านะครับ นี่ตัวจี๊ดนะครับ นี่คือตัวจี๊ดนะครับ นี่นี่ครับผม ทางการน้องเป๊กนะครับน้องเป๊กประตูนะครับ ประตูมือหนึ่งนะครับ ของเยาวชนน้อมเกล้าคือกันนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่น้องนกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเรียนอยู่นะครับกำลังเรียนอยู่ โรงเรียนบ้านน้อมเกล้านี่นะครับ เป็น ขยายโอกาสนะครับ นี่ครับ ผม กำลังเฮ็ดนะครับ พอดีช่วงนี้โควิดก็เริ่มซาแล้วนะครับ ก็เลย เขาก็มีการแข่งขันได้นะครับ เปิดแข่งขันได้อยู่นะครับ แต่ก็ จำกัด คนเบิ่งนะครับ นี่นะครับ พอดีเยาวชนน้อมเกล้าก็ สมัครเขา เล่นนะครับ เขาแข่งขันอยู่นะครับ บอลเจ็ดคนนะครับ
ไม่รักดูก่อน รักเก่าไม่ใช่
บอลเจ็ดคนนะครับแข่งแข่งไปแล้วสองแมตช์นะครับแบ่ง แข่งไปสองแมตช์นะครับบ้านน้อมเกล้านี่ส่งไปสองทีมนะครับทีม A กับทีม B นะครับ แข่งไป อย่างละแมตช์แล้วนะครับอย่างละทีมละแมตช์แล้วนะครับ ทีมทีม B แข่งไป เมื่อเมื่อวันอาทิตย์นะครับ แพ้ไปสองศูนย์นะครับ <laughs> เจอกับน้องแค้นน้อยนะครับแล้วก็ทีม ทีม A บ้านน้อมเกล้าแข่งเมื่อวานนะครับแพ้ น้องแค้นใหญ่ทีม A ไปนะครับสองศูนย์คือกันนะครับ <laughs> เยาวชนน้อมเกล้าก็สู้ได้อยู่นะครับ สู้ได้อยู่ บ่แม่นว่าบอลขาดกันบันไดนะครับ นั่นน้องเต้ยนะครับน้องเต้ยนั่นประธาน ประธานเยาวชนหมู่สิบเอ็ดนะครับนะกำลังลงมานะครับ กำลังเฮ็ดสนามกันอยู่นะครับ เพราะว่ามืออื่นนะครับสิ มีเตะ เหย้านะครับ ก็คือทีมทีม A นะครับทีม A ของบ้านน้องเก้านะครับเตะ กับบ้านช่องเม็กนะครับมืออื่นนะครับ ตอนสี่โมงแรงนะครับ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเป็นกำลังใจแล้วก็ ใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับบ้านน้อมเกล้านะครับบ้านน้อมเกล้าตำบลบึงขามอำเภอเลิงนกทา หรือว่าคนในหมู่บ้านก็มาเชียร์ได้นะครับมืออื่นนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องๆเนาะ นะครับกำลังเฮ็ดกันอยู่นะครับ
เอ้ามันเป็นเล่นแล้วมันคือบ่เละว่ะ
มันมันมันก็แห้งไปน้ำแหละเนาะ
บ่ตามธรรมดาสิเป็นห้อยตุ่ม
เออ
ตีนเนาะ
นี่นะครับ
เหม็นมันเหม็นบักเนิดบอกโลด
เล่นไปแล้วนะครับแมตช์หนึ่งนี่นะครับ ทีมบีของน้อมเกล้านะครับเล่นไปแล้วนะครับกับน้องแค่น้อยนะครับ เมื่อนั้นแพ้ไปสองศูนย์นะครับยิ่งเข้าประตูเจ้าของนะครับ <laughs> ทั้งที่ทั้งที่น้องแค่น้อยบ่บ่ค่อยได้บุกเข้าบันไดนะครับ แต่เขายิงสองลูกเข่าสองลูกนะครับยิงเข้าประตูเจ้าของ ว่าเป็นหยังครับเอาไหมเดี๋ยว เดี๋ยววันพฤหัสนะครับทีมบีก็จะ ไปเยือนไอไปไปเตะ บ้านน้องแค้นใหญ่นะครับทีมบีนะครับวันพฤหัสนะครับตอนสี่โมงนะครับ นี่ น้องปาล์มกำลังเฮ็ดนะครับอันนี้ กองกลางนะครับมือมือว่า น้องปาล์มนี่เล่นเล่นฟิตพร้อมไม่น้อยเด้อน้องปาล์ม
โดนหลายครับ ย้อนว่ามีกองเชียร์นี่แหละ
<laughs> เอ อเนาะ
กองเชียร์เขาหลายโพดตื่นเต้น
บ้าน บ้านบ้านเขาบ่มีกองเชียร์เลยเนาะบ้านเขามาเชียร์หลายว่าสั่น
กองเชียร์บ้านเขาหลายโพดตื่นเต้น
เออเฮี้ยวเฮี้ยวอยู่ ได้ยินแต่เสียงกรีดเลย ตอนนี้เขายิงยิงไอ้ประตูนะเพราะว่าเขากรีดขนาดเลย
อยู่ไส
เอา เขาย่านเข่าเนาะเขากรีดมาสั่นแล้ว กองเชียร์บ้านบ้านหนองแคนใหญ่นะ
เมื่อวานนี่บ่
เออมื้ออื่นบ้านเขากับประกาศตีล่ะ
เขาสิประกาศให้บ่ล่ะเขาสิบอกอยู่สิบอกให้อยู่
ประกาศเออ ก็บอกบอกพ่อโตก็ได้กันนั่นกันพ่อโตก็เขาก็ให้ ผู้ซอยนั่นแหละประกาศให้เนาะ ยัง
มีแต่ผู้สาวเด้อ
เออ ยังหน่อยก็มาเป็นกำลังใจให้ลูกหลานแน่เนาะ เห็นว่าก็ได้ มีกองเชียร์บางเทื่อมันก็มีกำลังเตะอยู่ได้ แม่นบ่ล่ะเชียร์โอ้ย
ก็ม่วนอีกแบบหนึงเด้
เอ้ยบางเทื่อก็เมื่อยเมื่อยก็แล่นมันก็มีหึดแหละเนาะ
นี่ข่อยมาเล่นแท่นี่ข่อยเมื่อยชิบหาย
เออ
มันเละแฮง
นี่
มองได้ว่าเนิร์ดกูล้มหลังกูไถมาน่ะ
นี่นะครับ แถวนี้ละ สนามมันมื่นเนาะ
แต่ว่ามันสิเป็นหนองอยู่เขาเบียดบ่ล่ะ
แต่
ล้มมันหันหลัง
แต่วันพฤวันพฤหัสนี่ถ้าเบิ่ง บ่บ่มีไผแล่นครบยี่สิบนาทีแน่นอน เพราะว่าสนามมันสนามมันสิครับบอลมันสิเคลื่อนตลอดเวลาสนามมันแห้ง บ้านนี้เขาก็สิแล่นกันหลาย พอแล่นหลายบ้านนี้ไผฟิตบ่ถึงก็คือเบิด เบิดแล้วก็คือต้องเปลี่ยนแล้วเจ้าต้องต้องระวังแหละ แล่นไปสองสามรอบหอมแห้งแคกโลดแล้ว เบิ่ง เนาะบอลมันแห้งแล้วมันก็แล่นกันขึ้นแล่นกันลงแล้วเนาะ โอ้ยถ้าเบิ่งเจ้า
แล่นได้อยู่ในหมู่บ้านข่อย
บ่ดอกย่านย่านแล่นใส่แดดดอกบางเทื่อ ถ้าเจอแดดเนี่ย เรียบร้อยเนาะนี่
เราสิออกมาเปลี่ยนเกือบแล้วว่ะ
เขตโทษนี่ความยาวเท่าใดนี่ไอ้จุดโทษนี่ หกเมตร บ่ได้ได้คือกติกาเหมือนบอลใหญ่ เปลี่ยนหลักก็คือเปลี่ยนเข้าบ่ได้ เรียบร้อยนะครับนี่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ
บอกได้ว่ามาเสียบคักเสียบแน่แท้ เงาอาหลาเลยเปล่า
เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวมืออื่นนะครับทีมเอกับซีเต้กับ บ้านช่องเม็กนะครับ ประตูใหญ่นะครับนี่
อันนี้ครับ ยังครับ
นั่นก็คือนักเรียนนะครับ เพราะว่าเปิดเรียนได้แล้วนะครับเปิดมือวันจันทร์นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดกันยานะครับสองห้าหกสี่นะครับ หลังจากที่ปิดโรงเรียนไปดนนะครับโรงเรียนบ้านน้ำเก่าก็เปิดได้แล้วนะครับ ย้อนโควิดเนาะ นี่นะครับ นี่ นี่กลุ่มเยาวชนนะครับ นี่ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ จังใดก็ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้ช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นเด้อครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ กลุ่มเยาวชนบ้านน้อมเกล้านะครับ ในการเตะบอลนะครับ เพราะว่าบ่าวจิ้นก็ มารับตำแหน่งนะครับ เป็นประธานกลุ่มเยาวชนของบ้านน้อมเกล้านะครับ กลับมาอยู่บ้านแล้วก็ มาพัฒนาบ้านเจ้าของนะครับ เอาความรู้ที่ เรียนมานะครับ เรียนมาแล้วก็ไปเฮ็ดงานมามา พัฒนากลุ่มเยาวชนนะครับ นี่นะครับ ดีก็อยู่ซื่อๆนะครับ ก็เป็นความสุขของเจ้าของนะใจเจ้าของก็มักนำนะครับ สมัยก่อน บ่าวจิ้นนะครับ ไม่ได้มีโอกาส ไปเตะบอลจังซี่นะครับ เพราะว่า อยู่บ้านนอกเนาะการเดินทางนะครับ การเดินทางแล้วก็ รถลากกับบ่สะดวกนะครับ แล้วก็บอลกับบอลเปิดบอลแข่งกับบ่บ่ค่อยมีนะครับ คือ คือสมัยนี้นะครับ สมัยนี้มันมีลีกมี การจัดแข่งขันแล้วก็ถนนหนทางก็ดีขึ้นนะครับ นี่นะครับ อีกอย่างก็ สมัยก่อนกับบ่าวจิ้นก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับ แบบง่ายเลี่ยนไปเรื่อยนะครับ ตะล่อนตะล่อนไปเรื่อยนะครับ ก็เลยบ่ได้มีโอกาสได้เตะบอลนะครับ หลังจากไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนะครับ สิบสองปีนะครับบ่เคยเตะบอลเลยนะครับบ่ได้สัมผัสบอลเลยนะครับ ก็ หลังจากกลับมาอยู่บ้านนี่ค่ะเพิ่งมาซ้อมนะครับ มาซ้อมเตะกับน้องๆนะครับนี่นะครับ กลุ่มเยาวชนนะครับ ก็ สนุกไปอีกแบบนะครับ ถึงร่างกายที่บ่ไหวนะครับ แต่ใจมันได้อยู่นะครับ <laughs> ก็รักษา ร่างกายเจ้าของนะครับ ออกกำลังกายเนาะ นะครับจังใดก็ ฝากช่อง YouTube บ่าวจิ้นคืนถิ่นเด้อครับ ขอบคุณครับ